ผมเหงาผมขอคุยด้วยแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ
อืม
เอาไง
เงาเงาอยากโดนเหล่ากระบาล
อายุเท่าไหร่กันบ้างครับ
อยากเห็นว่าโอ้ยห้องเต็มอีก
ถามคนไหนเหรอ
ถามทุกคนเลยครับ
ไปต่อไปที่เพื่อนรัก
ขอเข้าไปด้วยได้ไหม
อายุ20 ปี
อายุ20เลยนะครับ
<laughs>
อ่ะ20จริงเหรอครับ
จริงจริง
ทำไมแก่จังครับ แล้วคนอื่นนะครับคนอื่นนะ
อ่ะแล้วคนถามล่ะ
ผมเหรอผมอายุ15ครับ
เฮ้ย
อ่ะ
มึง
เท่ากันแต่กูอายุ 10 ปีกูเป็นน้องปีหนึ่ง
เออ
อ๋อ อายุ16กันนะครับ
15
เอา
ปีนี้16เอ้ยปีหน้า16ดิ
เอา
เออ
ดู
ปีหน้าวันในหอจุเพื่อนเอาปีนี้ก่อนซะ
เอาอีก3 เดือน2 เดือน
โอ้กูสามจองห้าวันเกิดอีกเอ้ยเอ้ย
พูดอะไรกันนะผมไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ไม่ต้องเข้าใจหรอกจะเล่นบ่เล่นบ่เล่นก็ออก
<laughs> อุ้ยอย่าไล่ผม
อยากเข้าไปด้วยอ่ะ
โหดร้าย
ดิโหผม โอ้ไล่ผมเมีย
เอ้า แกสออยู่ใดเนาะสิถามเพศหยังอายุมันกินได้ติอายุเพียงตัวเลข
โอ้
อายุเพียงตัวเลข
ไม่ได้อยากกินอายุครับอยากกินคนที่พูดนะครับ
อีดา
เออ
ผมขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ผู้สาวถิงว่าหมอนี่
ผมมีคำถามมาถามอะครับ รู้จักลูกเพาะไหมครับลูกเพาะ
รู้จัก
ฮะ
อิหยังคือลูกท้อมา
เออยังคือลูกโถ
อุ้ยมึงบ่รู้มึงบ่รู้อีหลีบ่
ขอคิดว่ารักเธอ
เออ
บ่รู้
หมดตัวเธอคงต้องใจอ่อน ถ้างั้นฉันขอเธอสักครั
อุ๊ย
อุ้ย้
ง
อุ๊ย
ขยับเข้ามาได้ไหม้
ได ไหม
ขยับมาใกล้กัน
หยุดหยุดหยุดไป
ขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ
จ้ะ
ลองคิดลองดูได้ไหมขยับให้หัวใจเต้นตรงกัน เธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉัน ที่รักเธอ
เด็ด
รู้จักยังครับ
หือ
อืมบ่ฮู้จักคือเก่า
ซื้อเพลงมามึง
<laughs>
บ่
บ่รู้
บ่หมาย ลูกท้อ ลูกท้อคือ
ซื้อเพลงมามึง
ไม่คือหยังไม่
เนี่ย
ไม่
ผม เดี๋ยวผมจะไปแล้วผมขอฝากช่อง YouTube หน่อยได้ไหม
ได้
เดี๋ยวผมพิมพ์ให้
ช่อง จุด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 
พิมพ์มาเลยอยากรู้คือกัน
ฝากไปกดติดตามทีนะครับเดี๋ยว
เออเดี๋ยวไปติดตามดอกพิมพ์มาพิมพ์มา
อันนี้พิมพ์แล้ว
โอเคเดี๋ยวผมไปแล้วนะครับโชคดีครับ
บ๊ายบาย
ครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
<coughs> ชื่ออะไรมั่งครับ ฮัลโหล
ชื่อตามที่เขียนนี่แหละ
ชื่ออะไรมั่งครับ
คนไหนพูดเนี่ย
นี่นะผมหัวลิงพูดอะ
อืม ชื่อดีมค่ะ
ชื่อดีมและอีกคนหนึ่งครับผู้ชายอะ
คนไหนไม่รู้
อ๋อไม่ได้มาด้วยกันนะครับ
No
เดี๋ยวจะ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ15ค่ะ
อุ้ย เท่ากันเลย
ไม่ได้ว่า
ผมมีเพลงจะร้องให้ฟังฟังไหม
อ่ะกล้าร้องก็กล้าฟัง
เอโยเจอกันเจอกันเจอที่บาร์ทองหล่อที่โยกซ้ายที่โยกซ้ายที่โยกขวาโยก
<laughs>
พอไหมครับ
ขอก็ได้ครับ
โคตรพอโคตรพอครับโคตรพอ
เอโย
ไม่จะ
เอโย
ไอ้เจ้าดีๆเอาดีๆกูจะลองฟังกูลองฟังก่อน
เอ And number one lady ไม่มีใครเข้ามาแทนที่เธอ
เย็ด
ไม่ว่านานแค่ไหนฉันจะรักเธอตลอดไป รักทั้งจักรวาลมันก็ยังไม่พออยากได้ยินเธอพูดซ้ำ like never do that before อยากได้ยินเธอทุกวันอยากได้ยินเธอน่ะบอกรักฉัน ได้ไหม เธอ
<laughs>
ได้ไหมครับ
ได้เหรอ
<laughs>
นายชื่ออะไรเนี่ย
อะไรนะครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเตางอยครับ
อ่ะ
ชื่อเนี่ยครับชื่องอยครับชื่องอย
จริงจังปะเอาดี
<coughs> ชื่อจ้าครับชื่อจ้า
ฮะ
ๆชื่ออะ
จ้า
สามชื่อ คนไรชื่อสามชื่อวะ
ฮะ
เอาปะ
อะไรนะครับ ผมขอฝากช่องหน่อยได้ไหมช่อง YouTube อ่ะ
ได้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 ค่ะได้ค่ะ
ตามมาเลยครับพิมพ์มาเลยครับ
พอดีเพิ่งทำครับ
เดี๋ยวไปติดตามให้ครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ไปแล้วครับขอบคุณมากครับ
ครับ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 
ครับ
ค่ะ
อะไรนะ เอาดีๆครับชื่ออะไรครับ
เสียงมันก็ อะไรนะครับ
ชื่ออะไรครับ
อะไรนะครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อคนครับ
โอ้โห
แล้วชื่ออะไรครับ
คนนะ
คือคนเหมือนกันจ้า
คนนะครับ
อ๋ออ๋อสงสัยน่าจะแบบคนเหมือนกันแหละดูทรง
ไม่ใช่ครับชื่ออะไรนะครับเมื่อกี้ขออีกทีครับ
ชื่อคนครับ
คนบ้าอะไรจึงน่ารักขนาดนี้ เหมือนจะมีเวทมนต์ให้ดลใจ
ดีได้อยู่ได้อยู่
หรือจะมีวิชาคาถาสะกดใจห้ามมองใครรักให้ลงแต่เธอคนเดียว
คนไหนร้องเพลง
แค่เธอส่งยิ้มมารู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย เธอทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นคนใจง่ายชอบเธอง่ายได้ตกหลุมรักแบบไม่รู้ตัวความน่ารักของเธอมีอิทธิพลต่อใจฉันคน ทำอย่างไรฉันได้เข้าไปใกล้ๆเธอ ให้เรานั้นรักกันไม่ใช่แค่ฉันรักเธอตกเป็นแฟนตัวยงตั้งแต่วันแรกที่เจอ ตั้งแต่วันที่เธอส่งยิ้ม
โอ้พอครับพอครับอย่างนี้ตบมือให้เลยครับ
มา ชื่อคนใช่ไหมครับคนแบบนี้ป่ะครับ
ใช่ครับ